ตำรวจบางทีเขาก็งานเยอะงานยุ่งนะ เนี่ยคนดมกาวคนติดยานะครับเล่ร่อนเนี่ยต่างๆเนี่ยจะไปจับมันก็ไม่หวาดไม่ไหว
อืม ค่ะ
แต่มันก็ต้องจับใช่ไหมล่ะอย่างเช่นที่สุรินทร์บ้านผมเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้นะครับที่จะได้ดูเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นโรค จิตเวชชอบดมกาวอยู่ๆเนี่ยเดินบุกเข้าไปในบ้านของชาวบ้านเจอผู้หญิงเจอเด็กเจอคนเฒ่าคนแก่เนี่ยจะไปล่วงละเมิดทางเพศเขาเขาก็ไปแจ้งความแล้วนะแต่ว่าตำรวจเนี่ยยังทำอะไรกับผู้ก่อเหตุไม่ได้นี่คือปัญหาที่กำลังพูดจากันอยู่เนี่ยครับในหมู่บ้านโคกสวายหมู่ที่8ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับชาวบ้านเนี่ยต่างพากันหวาดผวา คนที่ก่อเหตุแหมชื่อนี่ดีมากเลยชื่อว่านายรุ่งเรืองแต่ทำตัวเนี่ยไม่ได้รุ่งเรืองเลย
อืมทำตัวรุ่งริ่งเหรอ
อืม
ใช่ครับอายุ 26 ปีเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยคนนี้นะครับเข้าไปก่อเหตุคือบุกเข้าไปในบ้านของชาวบ้านไปข่มขู่เขาทำทีจะไปล่วงละเมิดทางเพศเขานะครับและถ้าหากว่าไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศก็ไปหยิบของทุกอย่างในบ้านของเขาเนี่ยอะไรที่พอจะหยิบได้ก็หยิบออกมาทำให้ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล็กผู้ใหญ่เด็กๆต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยหวาดผวากลัวนายรุ่งเรืองกันอยู่ไม่เป็นสุขว่าอย่างนั้นถามว่าไปแจ้งตำรวจหรือยังไปแจ้งแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ยชาวบ้านบอกแบบนี้นายรุ่งเรืองนี่ยังเขาบอกว่าลอยหน้าลอยตาอยู่ในหมู่บ้านแบบเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นชาวบ้านก็เลยมาร้องกับสื่อบอกว่าอยากจะให้เป็นกระบอกเสียงหน่อยอยากจะให้ส่งเสียงนี้ไปถึงตำรวจหน่อยว่าอย่างนั้นนักข่าวไปพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวเอนะนามสมมุตินะครับนี่เป็นชาวบ้านที่ถูกกระทำนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเคยถูกนายรุ่งเรืองเนี่ยเข้ามาในบ้านหวังที่จะล่วงละเมิดทางเพศนะฮะรุ่งเรืองมาบีบคอเธอและก็กดร่างเธอให้นอนบนที่นอนและก็พยายามที่จะจับขาของเธอแยกออกและก็จะถอดกางเกงตัวเองเนี่ยตอนนั้นเธอก็
<chuckles>
มีสตินะรีบตั้งสติหายใจลึกๆนิดหนึ่งผลักหน้าต่างออกแล้วก็ตะโกนเรียกยายข้างบ้านให้มาช่วยตอนนั้นในรุ่งเรืองเห็นนะครับตกใจนี่วิ่งหนีออกจากบ้านไปทันทีนี่เธอเล่าอ้าวฟังเธอหน่อยสิผู้เสียหาย
4-5 คันไปเจอมียังไม่มีเตียง
เขากดตรงไหนกดหัวตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้ค่ะตรงที่นอนเนี่ยค่ะแต่ก่อนที่นอนยังไม่มีเตียงมีแต่ที่นอนเนี่ยนะคะให้ลูกนอนจ้าพอบอกว่า
อืม
มาแม่เขียนตรงนี้ละแม่เขาบอกว่าโอ้แม่มองตาแม่มองไม่ค่อยเห็นลูกต้องไปเขียนข้างนอกเตียงข้างนอกเตียงนี้แต่ก่อนอยู่ข้างนอก
อืม
มันไม่ฟังบอกตรงนี้แหละแม่ผมปุ๊บไปจับเราจับไป เราก็สู้มันตรงเลยทำอะไรอย่างนี้
อืมอืม
มันทำอะไรอย่างนี้บอกมันก็ไม่ตอบมันกดเราเอากดเอาจน ล้มไปชิดไปกำแพงมันปุ๊บมันก็ลุกขึ้นทางค้างเงี้ยเราก็นอนไปแล้ว
อืม อืม
มันก็ทางค้างเลยลุกขึ้นมันถอดกางเกงมันแล้วเราก็เลยลุกได้พิงเนี่ยหน้าต่างตรงนั้นออกไปค่ะ
เดี๋ยว
พิงหน้าต่างไปยายตอนช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย มันก็เลยตกใจวิ่งออกไปหลังบ้านปุ๊บ
คนคนนี้
อือฮึ
นี่นางสาวเอเธอเล่านะเป็น
อืม อืม
อืม
ฉากๆเลยนะ
ค่ะ
นี่มันตกมาอย่างนี้ฉันก็ผลักมันออกจากหน้าต่างอย่างนี้
เออ
เรียกร้องใหญ่ให้ใหญ่มันช่วยเหลืออะไร
เออ
เฮ้ยเหมือนมากเลยสำเนียง
อย่างเงี้ย นี่
เออ
ได้เลย
คนสุรินทร์ไม่ต้องพูดกันแบบนี้
สำเนียง ค่ะ
นี่นะครับทีนี้
หวิดจะถูกข่มขืนอะ
ใช่
อืม
นะครับทีนี้คุณยายเอาคุณป้าดีกว่านะคุณป้าประยงดีเลิศเนี่ยนะครับเนี่ยอีกท่านหนึ่งนะเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้ป้าก็อยู่ไม่เป็นสุขเหมือนกันเคยถูกคนคนนี้เข้ามาขโมยของที่ร้านสังกะสีมันก็เอาไป
อืม
<laughs> เอาไปไหนไม่รู้นะวิทยุก็ยังเอาไปมาท่านเอาไปเสร็จหันมาแลบลิ้นใส่ด้วย
อื
มันเยาะเย้ยเยาะเย้ยป้ามากเลย
ม
อืมนี่ไง
นี่นะครับนี่
รูจมูกบานมาก
รูจมูกอากาถ่ายมุมเสยเนี่ยก็ต้อง
เออมุม
เออ
รูจมูกใหญ่สินะครับ
นี่แฟนข่าวเราใน YouTube แซวมา
ทีนี้จากการพูดคุยกับชาวบ้านนี่นะบอกว่านายรุ่งเรืองคนนี้อาศัยอยู่กับพ่อนะนี่นะครับเนี่ยก็ต้องออกไปทำงานรับจ้างคือพ่อก็ไปทำงานนะครับพฤติกรรมเนี่ยชอบดมกาวก่อ
อืม
อืม
เรื่องเป็นประจำเลยก่อนหน้านี้เคยล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงในบ้านมาแล้ว4คน
โอ้
นะฮะใช่แต่ว่าชาวบ้านก็บางคนก็เอาตัวรอดออกมาได้ ปัญหาก็คือว่าเขาไปแจ้งตำรวจแล้วนะคุณเจมส์คุณสอง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทำไมตำรวจเนี่ยไม่มาเอาตัวไป
ตำรวจเนี่ยบอกแค่ว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชทำอะไรไม่ได้
ต้องทำหน่อยต้องทำหน่อย
อืม
อ้าวแล้วชาวบ้านยังไงดีล่ะคะเนี่ย
นั่นน่ะ
ใช่
ทนอยู่อย่างหวาดผวา
สิ
ยังไงอ่ะ
กันเหรอ แล้วมันไม่ใช่วันนี้วันวานเห็นว่าทนแบบนี้มา10ปีแล้วอะค่ะ
ใช่
โอ้โฮนานเลย
นี่นะครับนักข่าวก็เลยไปตามบ้านของนายรุ่งเรืองเมื่อสักครู่นี่นะยังไม่เจอตัวนะสงสัยออกไปทำงานข้างนอกนี่
อื
อืม
เห็นไหม
ม
อ้าวตำรวจเมืองสุรินทร์นะครับยังไงไปตรวจสอบหน่อยสิอย่าให้ปล่อยให้ชาวบ้านเดือดร้อนแบบ
ค่ะ
ค่
นี้
นะตำรวจในพื้นที่โคกสวายที่ตำบลท่าสว่างนะคะ
ะ
ครับ